สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพาไปอัปเดตเม็ดผักหวานป่าที่เราเพาะงอกรากเอาไว้ แล้วก็หยอดหลุมเอาไว้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 7 วันนะคะนี่ 7 วันกับ 8 วัน ที่เราหยอดเมล็ดเขาไว้แล้วก็รดน้ำจากนั้นก็ไม่ได้รดอีกเลย จนกระทั่งว่า 7 วันนี้ เราค่อยมาดูกันใหม่นะคะเนี่ย ก็เมล็ดก็เริ่มจะแตกแล้วนะคะคือเมล็ดผักหวานป่าเนี่ยเขาจะดูดซับเอาน้ำเข้าไปให้กะลาเขานุ่มนะคะ เม็ดข้างในก็จะพองขึ้นมา พอพองโตมากแล้วก็จะดันกะลาออกนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรารดน้ำบ่อย เม็ดข้างในเขาพองขึ้นมามากๆ ก็จะอมน้ำไว้มากเกินไป ก็จะทำให้เมล็ดนั้นเน่า ไม่สามารถที่จะงอกรากออกมาได้นะคะ อันนี้เป็นกระถางนะคะย่าเอามางอกไว้ในกระถาง แล้วก็เอาใบไผ่มาคลุมเนี่ย อย่างตัวนี้นะกะลาเขาเริ่มแตกแล้ว ก็แตกไปประมาณ 20% นะคะ ส่วนมากก็จะ 10 วันขึ้นไปแล้วล่ะ เขาถึงจะเริ่มแตกนะ บางเมล็ดก็จะประมาณ 14-15 วันก็มี บางเมล็ดก็ 7-8 วันเขาก็จะงอก อันนี้ขึ้นอยู่กับการเติบโตของเมล็ดภายในนะคะ ส่วนกะลานี่ถ้าปล่อยให้แห้งเขาก็จะเหนียวแล้วก็แข็งนะคะถ้าแช่น้ำเขาก็จะนุ่มนะ วิธีเร่งการงอกอีกแบบหนึ่งก็คือเราเอาเม็ดผักหวานป่าไปแช่น้ำไว้สัก1คืนนะคะ ให้กะลาของเขานี่ดูดเอาน้ำไปแล้วก็จะนุ่มก่อน แล้วเราค่อยไปวางเรียงลงในกระถาง แล้วเอาฟางแห้งนี่มากรบนะคะ ไม่มีฟางแห้งก็ใช้ใบไผ่ อย่างตัวนี้ก็มีกะลาแตกออกมาแล้ว 3-4 เม็ดนะคะเนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยอันนี้ เป็นการเพาะงอกรากในกระถางนะคะ เนี่ย วันนี้ย่าก็พามาดูก็จะเอา ใบไผ่นี้กลบไว้เหมือนเดิมนะคะ ใบไผ่นี้ค่อนข้างจะคายน้ำได้ดีนะคะ จะไม่ค่อยอุ้มน้ำได้เท่ากับฟางนะ ฉะนั้นใบไผ่ตอนบนนี่ค่อนข้างจะแห้งนะคะเนี่ยอันนี้ให้ดูตอนที่ย่ายังไม่ได้กลบใบไผ่นะคะเนี่ย ส่วนดินงอกนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นแกลบเผา หรือไม่ก็เป็นดินทรายล้วนๆนะคะ แต่อันนี้ย่าจะเอาดินผสมนะคะ ก็เป็นการทดลองมาอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ แต่ก็คิดว่าน่าจะงอกได้ดีนะ เพราะว่าเราควบคุมน้ำนะคะ ในการงอกนี่ อันนี้เป็นการงอกเมล็ด ลงในกระถางนะคะเนี่ย เมื่อเราเอามากลบเนี่ยเราก็ยกเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ในการงอกเนี่ยเราต้องเก็บไว้ในที่ร่มเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะที่เราหยอดเมล็ดเอาไว้เนี่ยตัวนี้ก็เอาใบไผ่คลุมไว้เหมือนกันนะแต่ว่ารดน้ำ2ครั้งแล้วนะคะนี่ในเวลา7วันเนี่ย7วัน8วันมานี่เนี่ยตัวนี้รู้สึกว่าเมล็ดจะแตกนะคะกะลาจะแตกอยู่เมล็ดหนึ่งเมล็ดที่2ก็เริ่มนะคะส่วนเมล็ดที่3นี่ยังไม่แตกนะอันนี้เราปลูกลงในดินแดดส่องมากนะคะ ความชื้นก็เลยแห้งไปบ้างก็เลยทำให้การงอกนี่ค่อนข้างช้านะคะ เราก็ไปดูหลุมต่อไปนะคะเนี่ยอย่างหลุมนี้นะคะ ก็คลุมไว้เหมือนกันนะคะนี่เราก็คลุมเอาไว้ ฟางนี่จะควบคุมความชื้นได้ดีกว่าใบไผ่นะคะใบไผ่นี่รู้สึกจะบาง แล้วก็ไม่ค่อยจะอมน้ำไม่ค่อยจะอมความชื้นเอาไว้ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยสำหรับหลุมนี้นะคะนี่ก็มีอยู่3เม็ด ยังไม่งอกเลย3เม็ดนี้ยังไม่แตกกะลายังไม่แตกเพราะดูแล้วดินข้างหน้าค่อนข้างแห้งนะคะทีนี้เรามาดูอีกหลุมหนึ่งนะคะเนี่ยหลุมนี้นะหลุมนี้ก็มีอยู่3เมล็ดเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มแตกเลยนะคะแตกอยู่นิดนึงกะลาหนึ่งนะคะนี่เม็ดหนึ่งนะคะเพิ่งจะปรินะเพิ่งปริออกนิดเดียวเนี่ยแต่ความชื้นก็ยังมีอยู่นะคะความชื้นยังมีอยู่ เปรียบเทียบระหว่างการเรางอกรากในกระถางกับเรามาหยอดเมล็ดปลูกเลยนี่ หยอดเมล็ดเนี่ยจะ กะลาจะแตกช้ากว่านะคะสาเหตุที่ย่า เอามาให้ชมก็คือความชื้นไม่ค่อยพอนะคะเพราะว่าช่วงนี้แดดจัดมากนะคะแล้วทำให้ใบไผ่นี้ อุ้มความชื้นไว้ได้ไม่ดีแล้วก็แห้งนะคะผิวดินก็ค่อนข้างแห้ง พวกเม็ดผักหวานป่านี้ก็จะอุ้มน้ำได้น้อยทำให้การแตกของกะลานี่ช้าลงไปอีกนะคะแต่ก็ยังจะแตกอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้าลักษณะนี้เราก็รดน้ำเพิ่มนะคะนี่รดน้ำเพิ่มเข้าไปนะคะวันนี้ย่าพามาดูเม็ด ผักหวานป่าที่เราเพาะงอกใส่กระถางแล้วก็งอกลงบนพื้นดินเลยนะคะหยอดเมล็ดเลยนะคะเนี่ยเจอกันในคลิปหน้านะคะในขั้นตอนการปลูกผักหวานป่าย่าจะเอามาให้ชมกันเป็นตอนๆไปเลยนะคะสำหรับคนที่หัดปลูกใหม่วันนี้จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ